วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีเปลี่ยนอาหารแมวนะครับ วันนี้ KANIVA นะครับได้ส่งอาหารมาให้แจกลูกเพจด้วย สวัสดีครับท่านมาทุกๆคนครับวันนี้ก็อยู่กับเราแล้วก็พี่วันศุกร์ครับนี่สวัสดีคนดูหน่อย ทักทายคนดูหน่อยแล้วนะ โอเค วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีเปลี่ยนอาหารแมวนะครับเพราะว่าแมวนั้นเป็นสัตว์ที่แบบกินยากมากนะครับแล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนอาหารกระทันหันนะครับแมวก็จะไม่กินเลยนะครับอย่างพี่วันศุกร์นี้เคยลองนะครับแบบเทของเก่าทิ้งเลยนะครับแล้วก็เทของใหม่ไป3วันนะครับก็ยังไม่กินเลยนะฮะมันมีวิธีอยู่นะครับที่จะต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนอาหารแมวนะครับไม่สามารถจะเปลี่ยนทันทีได้เลยนะครับ อาหารแมวที่เราจะเปลี่ยนให้พี่วันศุกร์ในครั้งนี้ก็คือ Kaniva นะครับก็จะมี2รสด้วยกันนะครับก็จะมีรสเนื้อไก่ทูน่าแล้วก็ข้าวครับส่วนรสที่ออกมาใหม่นะครับก็จะเป็นแซลมอนทูน่าแล้วก็ข้าวนะครับอะไรอ่ะ ไม่ใช่พี่วันศุกร์อยากกินละแต่ก่อนที่จะให้พี่วันศุกร์กินนะครับทาสอย่างเรานะครับแป๊บนึงทาสอย่างเรานะครับก็ไม่สบายใจเนาะก็ต้องขอชิมก่อนแล้วกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงมั่งเค็มหรือเปล่านะครับงั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะครับ เม็ดก็มีสีแบบน้ำตาลเข้มนิดนึงกลิ่นทูน่าออกมาเลยครับ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ จัดมาเลยครับ3เม็ด พอเคี้ยวไปแล้วนะครับกลิ่นแซลมอนนี่ออกมาชัดมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเค็มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเป็นอาหารนะครับว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ วันที่1นะครับให้ใส่อาหารเดิม 75% อาหารใหม่ 25% นะครับวันที่3วันที่4นะครับให้ใส่อาหารเดิม 50% อาหารใหม่ 50% ครับวันที่5และ6ใส่อาหารเดิม 25% ผสมกับอาหารใหม่ 75% วันที่7ให้ใส่อาหารใหม่ 100% เลยครับ KANIVA เม็ดเล็กกินง่าย มีกลิ่นหอม ใช้เนื้อสัตว์เป็นส่วนผสมหลักทั้ง2สูตร ไม่มีข้าวโพด ไม่มีกลูเตน ที่สำคัญโซเดียมต่ำ ขนสวยเงางามสุขภาพดี กินได้ทั้งแมวเด็กและแมวโตเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการเปลี่ยนอาหารสำหรับเจ้านายเรานะครับพี่วันศุกร์ชอบไหม ก็ต้องขอขอบคุณ Kaniva นะครับที่ส่งอาหารมาให้พี่วันศุกร์ชิมนะครับไม่ใช่แค่พี่วันศุกร์อย่างเดียวนะ วันนี้ Kaniva นะครับได้ส่งอาหารมาให้แจกลูกเพจด้วยง่ายๆเลยครับเพียงแค่เข้าไปกดไลค์เพจ Kaniva petfood นะครับแล้วก็ใครที่อยากชิม Kaniva นะครับก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับช่องทางละ5รางวัลนะครับทั้งรสไก่แล้วก็แซลมอนนะครับประมาณ400กรัมนะครับต่อถุงใครที่อยากได้ก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ วันศุกร์ Kaniva อร่อยปะ วันนี้เรากับพี่วันศุกร์ก็ต้องขอตัวไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย